วันนี้มาชมการชิงแชมป์มวยไทยในรุ่นน้ำหนัก 126 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงฉลามดำโยธารักษ์มวยไทย อายุ 16 ปีสูง 172 เซนติเมตรมาจากประเทศไทย ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน ฟาเฮดไฮดาอายุ 25 ปีสูง 165 เซนติเมตรมาจากประเทศบัลแกเรีย วันนี้ไทยกับบัลแกเรียเจอกันนะครับ วัย 16 ปีนะครับฉลามดำ ส่วนฟาเฮดเนี่ยอายุมากกว่าเก๋ากว่านะครับ 25 ปี ฉลามดำในชกมา 17 ครั้งชนะ 12 แพ้ 5 ไม่มีเสมอมาจากจังหวัดภูเก็ตประเทศไทยนะครับ ส่วน ฟาเฮดในชกมา 12 ครั้งชนะ 4 แพ้ 7 เสมอ 1 นะครับ เหมือนคนนี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ไหว้ครูเสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ โอ้ใส่หมวกเหมือนกับ แขกเลยนะครับ ฟาเฮด มาดูยกที่หนึ่งเลย ฟาเฮดเตะพับใน ฉลามดำเตะเวิร์ด มวยต่างชาติมาถึงนี่ไม่ค่อยดูเชิงนะครับลุยได้เขาลุยเลยนะครับ ฉลามดำก็เตะพับนอกอยู่เหมือนกัน เตะขึ้น ยังยึกยักใส่กันอยู่ยังยึกยักใส่กันอยู่เตะพับใน เด็กยังแลกเตะกันอยู่นะครับยังเก่งๆกันอยู่ เตะสูงเลยฉลามดำหมดฉลามดำสูงกว่าลอยกว่าเตะกันคอได้สบายเลยนะครับ ยังเป็นการแลกเตะกันอยู่นะครับ ฉลามดำก็พยายามจะ เข้าไปอยู่นะครับสูงกว่านะครับ หาจังหวะกันอยู่ ฝ่ายเฮดนี่ก็ พยายามจะวน ออกซ้ายออกขวา หาจังหวะเข้ามาใช้หมัดอยู่เหมือนกันนะครับ เตะพับนอก ถีบไว้ โอ้เตะสวนเลยฉลามดำได้จังหวะพลาดของ ฟาเฮดนะครับ ก็ยังเก่งๆกันอยู่นะครับแลกเตะกันไปแลกเตะกันมาอยู่ฉลามเตะเล่นแรงๆแล้วนะครับ เตะพับใน โอ้เตะหมายก้านคอเลยนะครับ ฉลามดำตอนนี้ หมัดวืด ฉลามก็เตะ มวยไทยมันต้องเตะนะครับ เตะไปเตะมาเดี๋ยวชนะเอง หมัดวืดฉลามดำยังต่อยไม่เต็ม ยังไม่เห็นปลายคางเต็มๆเลย หมัดวืดอีกครั้งหนึ่ง ฟาเฮดก็เตะพับในแล้วก็วนอยู่นะครับ เตะ เตะสูงบ้างเหมือนกัน แล้วก็วนออกมา ยังยึกใส่กันอยู่ ฉลามดำก็เตะ แลกเตะกันอยู่ หมดยกที่หนึ่งนะครับ ยังมาต่อยกที่สองนะครับ กรรมการสั่งลุยแล้ว เตะเลยฉลามดำ ตอนนี้ถีบไว้ ฟาเฮดก็เตะ แลกเตะกันไปแลกเตะกันมาอยู่ เตะพับนอก ถีบไว้อยู่ฟาเฮด เตะพับนอก ตอนนี้เหมือนฟาเฮดจะเล่นฐานล่างไปเรื่อยอยู่นะครับ เตะ แลกเตะกันอยู่ ฉลามดำก็ยับหมัดข้างหน้าเลย ฟาเฮด มาแล้วก็แลกเตะกัน ถีบ เปลี่ยนกันรุกเปลี่ยนกันรับอยู่นะครับ ตอนนี้หมัดวืดอีกครั้งหนึ่งฉลามดำ โอ้ กะใส่ปลายคางเต็มๆแต่ยังวืดอยู่ ถีบไว้ จะเข้ามาก็โดนถีบไว้อยู่ ฟาเฮดก็หมัดวืดขึ้นเหมือนกันนะ ฉลามถีบ ฟาเฮดหมัดเข้าหน้า ฟาเฮดหมัดเข้าลำตัว แล้วก็เตะตามอีก เหมือนฟาเฮดยังเล่นฐานล่างอยู่นะครับ ฟาเฮดถีบ หมัด แทงกันด้วย หาจังหวะแทงเข่าอยู่ ฉลามก็แทง แทงเข่า อ๋อ เบี่ยงมาก็แทงเข่า กรรมการแยกมาก่อน โอ้ ไม่ให้แทงเข่าได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับ ล็อกคอไว้อยู่เหมือนกันนะฟาเฮด ฉลามเตะพับใน ฉลามเตะวืดโดนเตะสวนเลย แลกเตะกันเลย บวกแข้งประสานแข้งกันอยู่ เตะพับนอก โอ้ ฟาเฮดเล่นฐานล่างอยู่นะครับ เอาเตะพับนอกขึ้นกัน เอาหมัดวืด ฉลามดำ ยังเตะที่ไปฐานล่างอยู่นะครับ ฟาเฮดเนี่ย เอาฉลามดำก็เตะขึ้น โอ้ ฟาเฮดหมัดเข้าลำตัว ถีบ หมัดเข้าหน้าเหมือนกัน ฉลามดำ พยายามจะมีศอกมาช่วยอยู่ ฉลามดำ ฟาเฮดก็ถีบ หมัดฮุบแล้วก็วนออกมา ฟาเฮด ฟาเฮดจับ หมัดแลกกันเลย ฉลามเตะ กะกั้นคออยู่นะครับ ตอนนี้ฉลามดำได้แล้ว หมัดวืด ฟาเฮดก็เตะฐานล่างอยู่ หมัดฮุบไว้ ฉลามดำก็เตะ ตอนนี้ฉลามดำได้แล้ว หมัดเข้าหน้า แทงเข่า แต่วืดไป เตะ ตอนนี้มันฉลามดำได้แล้ว ไล่แล้ว เอ้า ฟาเฮดก็เตะ พยายามเล่นฐานล่างไว้อยู่ ถีบ หมัด โอ้ เตะ โอ้ ตอนนี้เหมือนจะมีอาการที่ขาอยู่นะครับ ฉลามดำโดนเตะไปเรื่อยก็อยู่พับ ที่พับนอกนะครับ เอาหมัดเข้าลำตัวข้างหน้าเลย กดคอมา หาจังหวะแทงเข่า ฉลาม โอ้ จะแทงเข่าโดนเบี่ยงล้มลงไปเลย หมดยกที่ 2 นะครับ เหลี่ยมมวยยังดีอยู่นะครับ ฟาเฮด ผมว่าตอนยกที่ 3 นะครับ กรรมการเรียกมาอยู่ เช็ดตัวเช็ดนายก่อน พร้อมแล้วลุยยกที่ 3 เลย ฉลามดำเตะ ฟาเฮดขยับมาอยู่ ฟาเฮดหมัดเข้าลำตัว ถีบ หมัด แล้วก็เตะ โอ้ เล่นที่ฐานล่างอยู่นะครับ เอาเตะขึ้นเหมือนกัน ฉลามดำ ฟาเฮดก็ถีบไว้ เตะพับนอก โอ้ เล่นไปที่ตรงมีอาการนี่นะครับ ฟาเฮด ฉลามพยายามจับคอ จะจับไม่ได้ครับ โดน อ้าว ฟาเฮดก็วนออกไปอยู่นะครับ เตะ โดนเตะฐานล่างขึ้น อ้าว ฟาเฮดนี่เล่นที่ฐานล่างแล้วหมัดเข้าลำตัว ฉลามเตะอยู่ โดนหมัดเข้าลำตัวคืนอยู่ หมัดวืด โดนเตะสวน จะแทงเข่า แทงไม่ถึง แลกเตะกันอยู่ แลกเตะกันอยู่ โอ้ ฟาเฮดนี่เล่นที่ฐานล่างเลยนะครับ หมัดฮุบชนะเลย เตะที่ฐานล่าง หมัดฮุบไว้ อ้าว ฉลามดำจะแทงเข่า โดนหมัดสวนอยู่นะครับ ฉลามเตะ แทงเข่าแต่โดนหมัดฮุบไว้นะครับ โอ้ หมัดฮุบบัดนี้ทำให้เสียหลักไปเหมือนกัน เตะ โอ้ เป็นระวังขาแล้วนะครับ ฉลามดำโดนเตะที่ขาบ่อยเกิน เตะอีกครั้งหนึ่ง เตะ โอ้ ขามีอาการนะครับ ฉลามดำ โอ้ หมัดวืด โดนหมัดสวนอยู่ ขากะเผลกเหมือนกันแล้วนะครับ ฉลามเตะ เอา โดนเตะพับนอกขึ้นเหมือนกัน โอ้ ขาด้านซ้ายนี่จะเริ่มมีปัญหาเหมือนกันนะ ฉลามดำ เอา ฟาเฮดหมัดเข้าหน้า เตะพับนอก โอ้ เตะทีนี่ขาปลิวเหมือนกันนะครับ เล่นที่ฐานล่างเลย เอา ถีบไว้อยู่ ฉลามดำ ฟาเฮดก็ถีบขึ้น หมัดเข้าลำตัว ฉลามดำยังหมัดวืดกดคอมา ขวางหน้าไว้ แทงเข่าไม่ได้ กรรมการแยกมาก่อน โอ้ขานี่มีอาการเลยนะครับฉลามดำเดินเตะพาเย็ดมาเข้าลำตัว ฉลามเตะโดนหมัดจับไว้อยู่เตะเวิร์ดโดนมาเข้าหน้าโอ้หมัดเข้าหน้าเต็มๆเลยดอกนี้ ฉลามเตะเข้าหน้าเห็นหมัดเข้าลำตัวฉลามเตะเวิร์ดโดนมาเข้าหน้ามาเข้าหน้าเลยโอ้โดนเป็นชุดเลย โอ้เวิร์ดเนี่ยโดนลงโทษเลยนะครับหมัดจับเข้าหน้าไว้อยู่ มาเข้าหน้าเตะพร้อมนอกโอ้ฉลามดำนี่ขามีอาการ เดินไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ เตะขึ้นอยู่เหมือนกัน หมัดเข้าหน้าอยู่ ฉลามหมัดเบือดโดนเตะสวน ต่างคนต่างโดนอยู่นะครับตอนนี้โอ้ฝ่ายเย็ดนี่เตะทุรหมุนออกซ้ายออกขวาไปหมัดฮุกเข้าหน้าเตะพร้อมนอกเล่นทีมตรงมีอาการน้ำมนต์ยกที่3นะครับ ผ่านไปครึ่งทางก็ยังคู่ชีสูสีกันอยู่นะครับ ว่าตอนยกที่4นะครับกรรมการก็เรียกมาอยู่ ชนมชนายก่อน ผมแล้วลุยดูยกที่4เลย ฉลามดำเอาจบกดเข้ามาจะแทงเขาแทงไม่ได้โดนเวียงมามัดเข้าหน้าเลยฉลามเตะ มัดเข้าหน้ามัดเข้าหน้าโอ้ตอนนี้ฉลามดำลุยใหญ่ยกที่ไฟยักแทงเขาเอาแลกเขากันอยู่แลกเขากันอยู่ กดคอ จะแทงเขาแทงได้กรรมการแยกมาก่อนกดคอไว้เลยนะครับฟาเยต ฉลามดำจะเดินลุยแล้วตอนนี้ฟาเยตมัดแล้วเตะพับนอกโอ้เล่นที่ฐานล่างอย่างเดิมนะครับมัดเข้าลำตัวโอ้ตัดล่างล้มลงไปอีกครั้งหนึ่ง หมัดแลกกันอยู่หมัดแลกกันอยู่เตะพับนอกโอ้หมัดวืดฉลามดำโดนหมัดสวนเลยเตะมาจับขาได้หมัดคืนอยู่ ทีไว้ หมัดเข้าลำตัว กดคอไว้หาจังหวะกันอยู่ แลกเขากันอยู่แลกเขากันอยู่ การแยกมา เตะพับนอกอย่างเดิมโอ้ฝ่ายเย็นเล่นที่ฐานล่างไปเรื่อยนะครับ แล้วก็มาเข้าหน้าเข้าลำตัวเตะขึ้นเหมือนกันโอ้เตะโดดเข้าร้อยใส่เลยโอ้เตะโดนปลายคางเซแล้วก็โดนเขา ลอยตามเลย ดอกนี้ฉลามดำทำได้ดีนะครับ ตอนนี้ฉลามดำรุนแล้วฟาเยตทีไว้ฉลามดำมาเข้าหน้ามาเข้าหน้าทีโบตอนนี้ฉลามไล่แล้วโดดเขาล็อกเข้าไป กดคอมากดคอมาแทงเขาแทงเขาแทงเขาโอ้ฝ่ายเย็ดก็แทงเขาขึ้นได้เหมือนกันอยู่นะครับทำการแยกมา ขอมาเตะพับนอกอย่างเดิม ฉลามดำมัด เอาความไป เตะวืดโดนเตะพับนอกเลย โอ้ ฟาเยสนี่เล่นที่ฐานล่างก็ หมัด โอ้ หมัดแลกกัน หมัดแลกกัน หมัดวืดอีกครั้งหนึ่ง ฉลามดำ โอ้ เล็งเต็มๆ แต่วืดนะครับ เตะเข้าไป หมัดกระแทกหน้ากันอยู่ โอ้ ฟาเยสยังเล่นที่ฐานล่างอยู่นะครับ หมัดเข้าหน้า หมัดเข้าหน้า เตะพับนอก โอ้ เตะพับนอกที่ขาเป๋ไปเหมือนกันนะ เตะพับนอกอีกครั้งหนึ่ง นี่ถีบไว้ หมัดเข้าหน้า ฉลามดำก็หมัดแลกหมัดกันอยู่ โอ้ ต่างคนต่างโดนตอนนี้ ต่างคนต่างโดน ฉลามเตะวืดโดนหมัดเข้าหน้าเลย โอ้ หมัดเข้าหน้าเต็มๆ คืนเหมือนกัน ฉลามดำก็หมัดคืนเหมือนกันนะ เตะวืดโดนหมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง โอ้ จังหวะพลาดนี่โดนลงโทษเลยนะครับ เอาแลกเข่ากันอยู่ แลกเข่ากันอยู่ กรรมการแยกมา วืดทีไรเนี่ยโดนลงโทษเลยนะครับ ฉลามดำ ฟาเยสมาข้างหน้า เตะพับนอก ฉลามดำยับ ฉลามดำก็เดินเข้ามา เปลี่ยนกันรุกเปลี่ยนกัน โอ้ จะต่อยโดนถีบไว้ หมัด วืดกอดไว้ ไม่มี ดันเข้าเชือก กรรมการก็แยกมา ดูกันไหม หมดยกที่ 4 นะครับ โอ้ ฉลามดำยกนี้ก็ทำได้ดีขึ้นมาอยู่นะครับ มาดูว่าโดนยังไง โอ้ หมัดเข้าหน้า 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 กดคอมาเนี่ย หาจังหวะแทงเข้ากันอยู่ นี่โดนเตะไปปลายเท้านะครับ โอ้ โดนปลายคาง แต่เซถลา เซไปติดเชือกนะครับ โดนไปปลายเท้านะครับ เท้าโดนเต็มๆ ต้องใส่ล้มเลยนะ โดดเขาลอยเขาเต็มๆ เลย หมัดเข้าหน้า ว่าตอนยกสุดท้ายนะครับ ยกที่ 5 มาดูว่าเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่ไหนนะครับ เตะเลย ฉลามโดนเตะขึ้นเหมือนกันเนาะ แลกกันอยู่ ยังเป็นฉลามดำเดินไล่นะครับ มันก็เตะพับนอกเหมือนเดิมนะครับ ฟาเฮดนี่เล่นที่ฐานล่างนะครับ เตะแลกเตะกันอยู่ เตะพับนอก โอ้ ทำให้ฉลามดำนี่เดินกะเผลกอยู่เหมือนกัน เอาเตะสวน โอ้ เตะวืด เกือบก้านคอเลยนะครับ ฟาเฮดว่าไง ฟาเฮดถีบไว้ ฉลามเตะ หมัดคว่ำ หมัดคว่ำไปแล้วกอดไว้เลย เอา แทงเข้าได้ กรรมการแยกมา ถีบไว้ ฟาเฮด หมัดคว่ำอีกแล้ว เอ้า โดนเตะพับนอก ขาปลิวไปปลิวมานะครับ จับขาได้ เอ้า ไม่ จะตัดล่างไม่ล้มนะครับ ฟาเฮดนี่เตะพับนอก โอ้ เตะทีนี่ขาปลิวไปเหมือนกันนะครับ เล่นตรงที่มันเจ็บ โอ้ ถีบกระเด็นไปเลย หมัดกระแทกหน้าไว้เลยนะครับ เอาไฟ ฉลามดำก็หมัดเข้าไป แทงเข้า โอ้ จับขาไว้ ไม่มีอะไร หมัดแล้วเข่าตามเลยนะครับ กรรมการแยกมาก่อน ฉลามดำยังเดินลุยอยู่ ยังเดินมาหมัดเข้าหน้า ฟาเฮดก็เตะฐานล่างอยู่ ถีบไว้ ฟาเฮดแลกเตะกันอยู่ จะศอกครับ ว่าจะศอกดัก หมัดเข้าหน้าเลย ฟาเฮด กรรมการแยกมาก่อน เริ่มจะยากแล้วนะครับ ปลายยกแล้ว ฉลามดำยังเดินอยู่นะครับ หวังเอาเข็มขัดแชมป์มา เตะเอาหมัดฮุบคืนเหมือนกัน ฉลามเตะ ฟาเฮดจะจับทุ่มนะครับ ไม่ลง ไม่ลง หลักยังดีอยู่ ฉลามดำ ฉลามมาเข้าหน้า ฟาเฮดเตะพับนอก ก็ฟาเฮดเนี่ยเล่นฐานล่างอยู่มาตลอดเลยนะครับ แต่ฉลามดำนี่ยังไม่ล้มนะครับ ยังยืนได้อยู่ แค่ขากะเผลกเอง เตะพับนอกไว้ เตะพับนอกไว้ ฉลามโดด แต่เข้ามาไม่ถึงนะครับ โดนกันขวางไว้อยู่ กรรมการแยกมา ฉลามดำยังเดินไล่อยู่ ไป ฟาเฮดก็เตะพับนอก เอา ฉลามเตะ มาเข้าหน้า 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 เอา มาเข้าหน้าขึ้น โอ้ ฟาเฮดตอนนี้ก็ยังต่อยสบายๆ อยู่นะ ถีบไว้ ฉลามแทงเข่า กรรมการแยกมา ถีบ โอ้ แอบดักถีบจนกระเด็นเลยนะครับ ตอนนี้ฟาเฮดมันก็จะมั่นใจเลยนะครับ ฉลามหมัดเบิด หมัดได้กัน หมัดกดคอมา แทงเข่าไม่ได้ กรรมการแยกมา โอ้ ขวางหน้าไว้เลยนะครับ ฟาเฮด เอา หมดยกสุดท้ายนะครับ ดูเหมือนฟาเฮดจะมีความมั่นใจขึ้นมาเลยนะครับ จบเกม แต่ใครจะทำผลงานเข้าตากรรมการมากกว่ากัน ต้องรอดูคะแนนกัน โอ้ ก็เป็นอันว่าฟาเฮด ไฮด้าจากบัลแกเรียชนะคะแนนไป 49 ต่อ 48 นะครับ ก็พร้อมกับคาดเข็มขัดแชมป์ด้วยนะครับ วันนี้เข็มขัดแชมป์ไปอยู่ที่บัลแกเรียนะครับ คาดเข็มขัดแชมป์ให้ด้วยนะครับ กรรมการก็มาชูมือให้พร้อมกับคาดเข็มขัดแชมป์อย่างเท่เลยนะครับ ฟาเฮด ไฮด้าจากบัลแกเรียนะครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะ เป็นกำลังใจให้ฉลามดำนะครับ